สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับสัน Channel นะครับผม ปืนที่เราทำวันนั้นก็ตอนนี้ก็ลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นู่นปืนอีกบอกหนึ่งนะครับผมของลอริสนะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็จะมารีวิวให้ดูนะครับผมว่าอ่า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ก็ไป test มาแล้วนะครับผมก็ได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวนะครับผมแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับผม อ่า ไอตัว ตัวท้ายท้ายปืนเนี่ยเป็นไม้ประดู่นะครับผม ส่วนตัวรางเนี่ย เป็นไม้สักนะครับผม อ่าใส่ปีกค้างคาวอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมยิงได้เลยนะครับผม อันนี้ไม่ได้ขายนะครับผมอันนี้ ไว้ยิงเองนะครับผม ของ ของผมบอกเดิม รางมันคดนะครับผมคดไปด้านซ้ายประมาณสัก สามสี่มิลนะครับผม ตัวนั้นเป็นรางประดู่นะครับผม มัน มันไม้มันไม่ค่อยแห้งดีเท่าไหร่นะครับผมรวมทั้งไปตากแดดตากฝนอะไรด้วยนะครับผม ผมก็เลยเปลี่ยนแนวเป็นใช้ไอ้รางไม้สักนะครับผม ก็วันนี้ก็ไปเทสแล้ว นิ่งอยู่ครับผมได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวประมาณสัก ห้าหกขีดได้นะครับผมปลาช่อน เดี๋ยววันไหนที่ว่าทริปหน้าอาจจะได้เจอนะครับผมเพราะว่าเราจะไป เอาปืนบอกเนี้ยไปยิงดูนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ ติดตามกัน เรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับผม